อ่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ช่วงนี้เราก็คือไปไหนห้างแตก
ครับผม
อีเวนต์โอ้โหคนมาถล่มทลายมากเลยเออยังไงซิ
อืม
ครับผม ยังไง
ยังไงซิยังไงซิ
คุณเปิดก่อนเลยพี่เกมเปิดก่อนเลยครับ
<laughs> แต่ทำทำตัวไม่ค่อยถูกเหมือนกันฮะใช
พี่เก่งต้องชินแล้วนะ
่ ครับ
ชินหรือยัง
จริงๆจริงๆถามว่าห้างแตกไหมก็จริงๆยังไม่ได้แบบไปเห็นกับตาเหมือนกันนะแต่ล่าสุดเพิ่งเพิ่งไปขอนแก่นมา ใช่ไปไปที่
ใช่
ทางแบบทาง vivo จัดจัดงานที่ขอนแก่นนะก็ไปเจอแบบ พี่น้องชาวขอนแก่นมาเป็นเป็น
บึงสีฐาน
ใช่บึงสีฐานเป็นจังหวัดแรกในภาคอีสานที่ ได้ไปเลยเพราะว่า
อ๋อ
หลังจากซีรีส์ on อ่ะเราก็ไม่ได้แบบไปภาคอีสานเลย ใช่ขอนแก่นเป็นจังหวัดแรกที่เราไปเลย
เมื่อวานเห็นว่าคนแทบจะโอ้โหจะลงแม่น้ำกันแล้วคนเยอะ
ใช่คนเยอะมาก
เยอะ
มาก
เยอะมากครับใช่
มาก ปกติผู้อื่นเขาอาจจะใช้คำว่าห้างแตก
เออของเราเป็นไง
KengNamping อาจจะใช้แบบบึงแตก
เออ
บึ้มโบ้มบ้างอะไรเงี้ย
เออแต่แต่
คือเป็นไปได้หมดแต่
ครับ
ภาพเป็นแบบนั้น
ว่าเป็นอะไรใหม่ๆมากจริงๆคนแบบ
อะไรใหม่ๆใช่แบบโอ้โห ผมไม่เคยเห็นคนคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเท่าที่แบบ
ใช่
KengNamping ทำงานด้วยกันมาใช่
มีบางคนมาจากเวียงจันทร์อะไรเงี้ยมีบางคน
ใช่มา
อ๋อ
แบบขับรถมาจาก
จากเวียงจันทน์นั่งรถจากเวียงจันทน์
บ้าน
เหมือนทุกคน
มา
ใกล้เรือน
ตั้งใจมา
อะไรแบบนี้
เคียง
เจอพวก
ใช
ใช่ครับ
เรา
่
ดีใจมากที่แบบตอนนี้เรา
ครับ
เราเหมือนแบบว่าไปที่ไหนก็มีกำลังใจ support เยอะอะมัน่เป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วครับที่เราแบบเกินเราเกินความคาดหวังไปมากแล้วครับ
ใช
เออปลื้มนะถือว่าเนี่ยคือเหมือนซีรีส์เพิ่งจะจบไปแต่ว่ากระแสเราก็ไม่แบบไม่หายเลยมีแต่เพิ่มขึ้น
ครับ ปลื้มแล้วก็ดีใจฮะดีใจที่มีพี่ๆ support มากขึ้นคือ เมื่อวานนะไม่รู้ว่าการการที่แบบถูกรักและ support แบบเยอะขนาดนี้มันทำให้เรา มีไฟในการทำงานแบบขึ้นแบบร้อยเท่าพันเท่าเลยอะไรเงี้ยก็ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันมันมันสนุกมากๆถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่รู้สึกว่า moment เมื่อวานเป็น moment ที่ ที่แบบดีใจดีใจแล้วแบบหายเหนื่อยเลย
เขาดีใจจริงๆนะ
ครับ
เขาแบบว่าโหถึงกรุงเทพแล้วโห
ใช่
แล้วคนมาเยอะไม่พอแล้วคนแบบส่งกำลังใจในแท็กเย่อะอีก
ใช ในแท็กแบบ
อะไรอีกอะไรคือเขาตื่นเต้นอ่ะ
ทำลายสถิติมากเมื่อวานในแท็กแบบโอ้โหขอบคุณขอบคุณพี่ๆทางบ้านทั้งหน้างานแล้วก็ทางบ้านด้วย
แต่ช่วงนี้เราเป็นสายทำลายสถิติทำลายเทรนด์มากเลยนะเออยังไงสิ
ครับ
จริงๆก็ น้ำมิงว่าส่วนหนึ่งเลยคือเราค่อนข้างเป็นคู่ที่ มีความตลกเยอะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะ
อ๋อไม่ได้ขายหล่อขายสวยหรอ
เออ
ไม่ค่อยครับ
อ่า
แต่ก็ออกมาสวยนะ
พอเป็น อะไรนะครับ
ก็ออกมาเป็นขายหล่อขายสวยไงคือเราหล่อสวยไงเอ่อ
ไม ขายตลก
ขายตลก
ไปซะส่วนมากมันก็
ขายตลกด้วย
เออ
เลยมีอะไรให้แซวเยอะหรือเปล่าอันนี้เราก็ตั้งสมมติฐาน
อ่า
ว่าเช่นเราเดินเดินไปเนี่ยมันก็ดูแบบ ดูแซวดูเป็นมีมได้แล้วหรือเปล่าก็เลยแบบเยอะหน่อยก็ดีใจครับที่แบบมันบรรยากาศมันน่ารักเนาะมันในส่องในแท็กคือมันมีอะไรที่มันมากกว่าแค่แบบความ
อืมอืมอืม มันน่ารักมาก ครับ
ความที่เราต้องไปทำงานอะแต่มันคือ moment นะ moment นั้นที่คนมาแชร์ว่าเฮ้ยเห็นกับตาเนื้อนะ
ครับ
เออ
เฮ้ยน้องยังไม่ลอยกระทงจริงเพราะมีตำนานนี้อย่าลอยนะจ๊ะอะไรเงี้ยคือมัน่เหมือนแบบเพื่อนพี่น้องมาแบบอยู่ด้วยกันเราก็แบบแซวเล่นกันอะไรเงี้ยมันแบบอบอุ่นดีครับ
ใช
เหมือนแฟนคลับชอบวาทศิลป์น้ำปิงกันมากว่าเวลาแบบว่าคุณเล่นอะไรหรือเอาเขาเรียกว่าคำไวรัลอะไรมาแล้วมันแบบเออคิดได้
ครับ
ยังไงซิ
อาจจะเป็นที่ตัวศิลปินอาจจะหล่อหลอมแฟนคลับบ้างแต่แฟนคลับก็หล่อหลอมศิลปินด้วยเพราะว่าเราก็หล่อหลอมกันไปกันมาเพราะเราก็มีแอบส่องบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แต่จริงๆแล้วก็ เราอยากให้บรรยากาศมันชิลๆแหละครับในในวันที่เราต้องทางการแบบนี้เราทำได้แต่ในวันที่เราต้องชิลๆเหมือนอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนที่เราสนิทอ่ะมันมันพูดอะไรก็ได้แล้วเราสบายใจแบบนั้นเลยพูดไป
ครับ
อย่างเช่นล่าสุดเขาสบายใจกับเก่งน้ำกับน้ำปิงมากช่วยน้ำปิงแบบ ช่วยให้ทุกคนโหวตน้ำปิง
โอ้
แล้วโทรไปขอวัวจากที่บ้านมาแจก
อ่ะ อ๋อคุณนัดรับสยามใช่ไหม
ก็เลยบอกว่าถ้าได้เนี่ยรับรับสยามได้ไหม
เออ เออ
พี่เบ้า
ถ้าเขาเอามาหนูไปรับไหม
นัดรับวัวสยาม
เออ
ได้เลยทางออกซีมีเตสยาม แต่ว่าก็อะไรใหม่ๆมากเลยครับ
ใช
คือเราไม่รู้ว่าเราไปสนิทกันขนาดนั้นได้ยังไงแต่ก็ดีใจที่สนิทกันมากถึง
่
เวลาคุณอ่านคุณนึกขำไหลโยกกันบ้างไหม
ขนาดที่แบบ ขำ
ขำ
ตอนที่มีคนแปะรูปเอาวัวนั่งในรถมาแล้วมีขำก็ประมาณสามวันพี่เก่งก็ขำแบบคิดได้ไงอ่ะ
เขาเพิ่งโพสต์โลกเขาเพิ่งโพสต์สามวัน
คือมันเกินไปมาก
พี่เก่งเวลาแบบว่าน้ำปิงโพสอะไรพี่เก่งมีแบบว่าสะกิดถามนะพี่ปิงปิงอันนี้คืออะไรอะไรเรายังงงอยู่
ก็บางอันก็มีงงบ้างล่าสุดส่งที่คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์น่ะส่งเป็น เป็นบทความอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเก่งเก่งก็ไม่เข้าใจ
เฮ้ย
ใช่ บอกว่าไงนะล่าสุดที่อะไรนะ
ก็ ไม่โอเคอ่ะจะต้องให้รู้สึกยังไงแต่มันไม่ใช่บทค่วามนะคุณมันคือบทตำนาน
เออ ใช
เออ
iconic legendary ของพี่ลูกเกด
เออ หมายถึงว่าเป็น
เออ
วี ที
เป็นบทสนทนาใช่ไหม
ใช่
ครับ
เขายังงงอยู่เลยว่าชุดเขาเป็นอะไร
เราไม่รู้จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้
ไม่รู้แต่บางทีเวลาเราเขินเราก็จะมีแบบตอบอะไรไปเรื่อย
ครับ
อ่าจริงๆก็คือเข
บ้าง
คือิรู้แหละว่ามันมันน่าจะเป็นบทความจากบทสนทนา
น
มันเป็นสารคดีพี่เอาจริงๆเฉลยเลย
เออสารคดีนั่นแหละจากสารคดีไหนสารคดีหนึ่งแต่ผมไม่รู้ไงว่ามันหมายความว่ายังไงมันต้องเล่นในสถานการณ์ไหนอะไร
ปิงหยุดลูก อ่าแล้วพอน้องอธิบายเข้าใจเลยไหม
ใช่ ก็ยังไม่เข้าใจครับผม
อาจจะลึกลึกไปสำหรับเรา
อาจจะลึกไปลึกไปครับเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์
อาจจะด้วยที่มันยกมาจากบทความทางวิชาการ
ใช่ ใช่
ใช่
อ่าก็เป็นไปได้ก็
ซึ่งมันมันมันเข้าใจยากอยู่แล้วด้วยตัวเนื้อหา
ซึ่งแหล่งอ้างอิงมาจากตรงด็อกเตอร์อะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ค่อยอ่านหนังสืออะไรก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจ
นี่ไงเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆกับน้องจะมีมาอีกเรื่อยๆอ่ะล่าสุด
ครับครับเดี๋ยวเรียนรู้ไปเรื่อย
Survivor
ๆครับ
ครับพัชช
ค่ะเป็นยังไงคะ
ี
โอ้โห
เออ
ได้ดูกันหรือยังครับ
ได้ได้ดูกันหรือยังฮะ
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ดูแล้วเหรอ
เออ
เรียกได้ว่าเป็นความท้าทายใหม่ของดูมันดิฮะใช่เป็นเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ ดูมันดิ กล้าที่จะพยายามไปแตะในในเรื่องของ ของ ซอมบี้แล้วก็เป็นในเรื่องของแบบดราม่าซะส่วนใหญ่อาจจะมี comedy มาเล็กน้อยอะไรใช่เป็นการทุ่มทุนเป็นเป็นความท้าทายใหม่ของดูมันดิ แล้วก็พวกเรานักแสดงพี่ออฟเหมือนกัน
หลายๆคนหลายๆคนแอบลุ้นว่าเอ๊ะสองคนนี้ออกมาพอถูกใจหรือยังซีซั่นสองไหมนะซีซั่นสองไหมนะ
เออ หรือมันจะมีอีกไหมนะ
ครับ
ต้องถามว่าคนไทยชอบดูคนเต้นลีดหรือเปล่า
เอ
เออ
คนไทยไม่ชอบแต่
อ
นี่ว่าคนไทยชอบลีดนะ
ซอมบี้อาจจะชอบ
ถ้าอยากดูเต้นลีดอีกก็
เออ
ก็ฝาก support
หรือจะจัดตอนนี้เลยคะสักท่า
อ่ะพี่เก่งซ้อมมาแล้ว
เออ เออ
เออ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  ปงปลงปงสืองาปงปงงามพ่อปงสือ
leader มาครบทีมเหรอ
ไม่มีใครห้ามเราเลยเหรอครับ
เออ
เราต้องเข้าร่วมไงเราเข้าร่วม
เออเราก็
อ๋อ
เข้าร่วมไปด้วยเลย
โอเคโอเค
เราก็ทุกคนก็คือแบบว่าเออ
พี่เก่ง
ก็ทำได้
ครับ
ครับ
ก็ทำได้ก็อาจจะรอลุ้น
ได้
รอลุ้นรอลุ้นอ่าจะมีหรือเปล่าซีซั่นสองก็แท็กไปถามพี่ออฟได้ฮะใช่
เออรอลุ้น เออเออ
อ่ะพี่ออฟมีไหมคะพี่ออฟมีไหมอ่ะพี่ออฟไปไหนแล้ว
อ่าพี่ออฟหนีแล้วฮะ
แต่จริงๆเราอยากมีไหม
<laughs> ครับ
เออถ้าถามถามตัวเราเราอยากมีไหมซีซั่นสอง
จริงๆเก่งอยากให้มีนะเพราะว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ตอนที่ดูอะรู้สึกว่าเป็นความท้าทายที่ ทำให้รู้ว่าดูมันดิก็ทำได้ซีรีส์ที่ ที่เป็นซีรีส์สาย mass อะไรแบบเนี้ยฮะ
เรายังวิ่งไม่หนำใจ
ใช่ก็ ใช่ก็อยากอยากให้ทุกคนได้ support กันฮะใช่ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ โอ้ยแบบก็รู้สึกว่าภูมิใจในในตัวของดูมันดิ
อ่าแต่เรารอลุ้นฉีกับใครนะ
พัทฮะ
พาฉีกับ
หรือกระพา
ครับ
ถ้าถ้ามีภาคสองเราอยากให้ให้ไปในโทนไหนหรือเริ่มนำนำเสนอเรื่องไหน
ซีซีซั่นสองเหรอฮะก็ พัชฉีอาจจะจาก lead มาเป็น นักแสดงดารา influ ก็ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวคนรู้นะว่าไม่ตาย
ครับ
หรืออาจจะฟื้น
มันก็อาจจะเป็นไปได้
อาจจะตายไปหรืออาจจะไม่ตายหรืออาจจะฟื้นมาใหม่
อ่าไม่แน่จะตื่นขึ้นมาเจอพ่อครู
อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
เอ
ถอดจิตมาหรือ
เออ
อ
เปล่า
ใช่
ก็เป็นได้ก็
ก็อาจจะมาช่วย
ไม่มีความจริงอะไร
เออ
เออไม่มีอะไรเลย
เลย
ไม่มีความจริงอะไรเลย
ช่วงนี้เรา
ครับ
ถือว่ายังงานฉ่ำๆอยู่แล้วสุขภาพเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ สุขภาพโอเคฮะช่วงนี้รู้สึกว่าได้ได้กลับมาใน routine เดิมแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงก่อนเราเราลุยถ่ายซีรีส์บวกกับเราทำงานไปด้วยอะไรแบบเนี้ยช่วงนี้เราก็
อืม
ทำงานเต็มที่เลยฮะใช่ก็ balance เรื่องแบบเรื่องกินเรื่องนอนได้ใช่ครับ
แล้วน้ำปิงก็โอเคใช่ไหมคะ
ครับ
เออ
สุขภาพตอนนี้
สุขภาพคือก็ประมาณนี้แหละครับเรื่อยๆใช่ทรงทรง
ทรงทรง ทรงทรง
ทรงทรงทรงสออะไรว่าไป
เออ
เอ้ยไม่ใช่พูดไปเรื่อยโอ้ยอะไรอีกเนี่ยแพ้เสียงในหัวไม่แต่หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้คือทางร่างกายไม่เท่าไหร่แต่ทางใจเนี่ยคือเราก็พอจะรู้วิธีในการจะ healing แล้วก็มีขอพลังจากเขาบ้าง
ครับ
อ่าเติมผงเติมผงมาหน่อยสิ
เติมจริงบ้างเติมบ้าง
ให้กำลังเขาให้กำลังใจยังไงบ้าง
ยังไงบ้างเออ
สู้เว้ยอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
มีบ้าง
อันนั้นก็เป็น
ในเวลาที่เขาอยากปลุกพลัง
เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แบบ hardcore ขึ้นแบบสู้
เออสู้
สู้สู้หน่อยอะไรแบบนี้
เออ
ใช่
อาเหตุการณ์สมมุติ
อ่าเหตุการณ์สมมุติเหตุการณ์สมมุติ
ฮะ
สมมุติทำงานเหนื่อยทำงานเหนื่อย
เดี๋ยวรอพี่ตั้งกล้องแป๊บนึง
อ่ะเหนื่อยเหนื่อย
มากเหนื่อยมากๆแล้วน้ำปิงเดินเดินขึ้นบันไดมาหาพี่เก่ง
เหนื่อยมาก อ่า
เออเดินขึ้นบันไดเออเออ
ความใจมา
เป็นไรอ่ะดูเหนื่อยมากเลยวันเนี้ย เออ
ทำงานมาเหนื่อยมากเลยอ่ะ
อีกนิดเดียวสู้ สู้สู้สู้ทำได้นี่
แล้วตอนนั้นน้ำปิงยังไง
เราก็ฟื้นขึ้นมาเลย
มันฟื้น
ฟื้น
ชีวิตมันกระทุ่มกระทวย
เออ
มีพลังไปต่อเพราะว่าพี่เราปลุกใจเราแล้วไงสู้
เออ
สู้เว้ย
สู้เว้ย
ไปครับปิง
พี่ขอโทษนะ
จริงๆอันนี้ก็คือทีเด็ดมากกว่าเติมผง
ครับ
ทีเด็ด
แต่ช่วงนี้จะเป็นเก่งมากกว่าช่วงนี้เก่งจะงอแง
ยอม
เออเอาเราพี่เก่งไปขอไปขอน้ำปิง
แล้วเรา เราให้กำลังใจพี่เก่ง
อ่ะให้กำลังใจหน่อย
ยังไง
แง
สิงอแง
อ่ะยังไง
ยังไงอ่ะ
ช่วงนี้ก็แบบเบะปากอย่างเดียวเลยไม่ไหวแล้ว
ไปเว้ย
เราก็มาเลยแล้วก็เดินมาเลยแล้วก็
เดินมาเลย
ไปเว้ยพี่ กัลยาณโบไป ไปไป
อีกนิดเดียว
นิดเดียว
เออเรามันก็ hardcore แล้วอะ
ประมาณนี้
โบได้เหรอโบได้เหรอ
อะไรนะครับ
อันนี้คือคำคำไม่สั่นของจริง
ครับ
โอเคอ่ะฝากให้แฟนๆติดตามค่ะ
ติดตาม
ครับ ก็
พีอาร์ไล่เหรอ
ยังไงขอฝากโปรเจกต์นะครับ กับทาง WeTV นะครับ Magic Lover นะครับเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ลงมาทำในโปรเจกต์นี้นะครับมีอีกสองคู่นะครับโทมัสก้องจิมมี่โอมนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับรวมถึงพวกเรา
ใช่ครับ
KengNamping ด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ปิงพูดแล้วเหรอ ปิงพูดแล้วเหรอ
พี่เก่งทำภาพรวมให้แล้ว